ที่นี่นะคะมีหอยเยอะมากเลยแต่ไม่มีใครกินเนี่ย หอยแล้วนั่นเนี่ย มีเยอะนะเนี่ยเยอะมาก นี่ นี่ตัว โอ้โห เนี่ยลูกเบลอเบอเทิมเลย หอยใหญ่มาก นี่น่าจะหอยเชอรี่นะ แล้วดู ไข่เต็มเลย นี่ดู อุ้ย พามาดูนะคะไข่หอยเชอรี่ ดูในลูกมัน ดู ลูกเอ้ยดู ใหญ่มาก ใหญ่มากถามว่ามีใครกินไหม เนี่ย ไม่มีใครกินเลยจ้า แล้วก็เยอะมากด้วยนะ ไม่ได้มีน้อยๆเลยนะมีเยอะเลย ไอ้สุกหาวใครสุก นี่ ดูนี่ จะพามาดูหอย นี่ดู นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่คือแบบเยอะมาก นี่ นี่ หอยทั้งนั้นเลย ไม่มีใครกินเลยเนี่ย มีเพื่อนๆคนไหนกินไหม เนี่ย ไข่เอแล้วนะหอยอะไรเขาเรียกว่าหอยอะไร เขาเรียกว่าหอยอะไรนะหอยเชอรี่ใช่ไหม เห็นตามตลาดอะเขาขายกันอยู่นะ แต่ที่นี่เยอะมากเลยในบ่อเนี่ย ไม่มีใครกินเลย ไม่มีใครกินเลยจ้า มีเยอะด้วยนะ เพียบ ช่วงนี้ฝนตกไงน้ำมันขึ้นอ่ะมันก็ มาวางไข่ นี่ดู ดูหอยเลยหอยใหญ่มาก จับให้ดูนะ ใหญ่แค่ไหนดูนี่ เดี๋ยวเบลอเบลอเลย ใหญ่มาก ดูหอย มันก็คือใหญ่มากอะ นู่น เยอะเลย เยอะเลยจ้ะ นู่นจ้ะ นู่นจ้ะ ลูกก็เยอะเลยจ้ะลูกมันอะ อันนี้น่าจะเป็นหอยนานะอันเนี้ย รูปทรงไม่เหมือนกันเนี่ย นี่ เขาเรียกว่าหอยอะไรนะ เห็นเขาไม่ได้เลี้ยงนะคะมันเกิดเองเลยมันเกิดเองตามธรรมชาติเลย ดูสิ นี่คือ โอ้โหเอ้ย เอ้ย ขาดึงไม่ได้คนกินไหมเนี่ยเขากินใช่ไหม เขากินได้ใช่ไหมเนี่ยหอยเนี่ยดู เนี่ย เยอะมาก พอแล้วมั้งเอาแค่นี้พอแล้วมั้งกินคนเดียวเนาะ ใครอยู่ใกล้มาเก็บได้นะเนี่ย ใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็มาเก็บได้เลยจ้า นี่จ้า หอยใหญ่มากเลยจ้า ดูนี่ ความใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่านี่ดู นี่ มันมาไข่ มันมาวางไข่แล้วก็มันก็ลงมาอยู่ตรงนี้ ลงมาอยู่ตรงนี้จ้า นี่จ้า โอ้โห ลูกใหญ่มาก ใช่ไหม คอมเมนต์ให้หน่อยสิคะ ว่าเนี่ยหอยอะไร เขากินไหม หอยนา หอยโข่ง ไม่หอยอะไร เอาแค่นี้พอค่ะ หอยอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จักชื่อหอยด้วยนะ นี่ดู มาวางไข่เพียบ นี่ค่ะ นี่คือไข่ของหอยนะคะ สวยงามดีเนาะ